ไม่ต้องหัวล้านแบบคุณพ่อ ถ้าตรวจแม่นยำพอในวันนี้ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ BEQ Group ครับ กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 18 ในปีนี้ครับผม ซึ่งแน่นอนครับ ผมก็มาพร้อมกับแคมเปญดีๆ กับโอกาสพิเศษนี้ด้วยครับสำหรับใครที่มีปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะครับ และอยากจะเข้ามาตรวจสุขภาพนั้นก็สามารถเข้ามาตรวจที่ BEQ Hair Center ได้นะครับ โดยที่ทุกๆ คนนั้นก็จะได้รับคำปรึกษาและตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ที่ BEQ Hair Center และนอกจากนี้ยังมีการตรวจสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะด้วยเทคโนโลยีที่มีการใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ครับ คุณจะสามารถรับทราบได้ถึงสภาพหนังศีรษะของคุณครับ เป็นยังไงบ้าง เส้นผมที่คุณมีอยู่มีกี่เส้นต่อหนึ่งพื้นที่ขนาดเท่าไหร่เป็นหน่วยกี่ไมครอนครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับก็จะได้ให้คำวินิจฉัยถึงปัญหาของคุณได้อย่างแม่นยำและแน่นอนมันก็จะนำมาสู่การรักษาที่เหมาะสมเฉพาะบุคคลไปครับ นอกจากเข้ามาปรึกษาและตรวจแล้ว เรายังมีทรีตเมนต์ LLLT หรือ Low Level Laser Therapy ครับที่จะช่วยกระตุ้นเส้นผมและหนังศีรษะนั้นมีความ active เพิ่มมากขึ้น ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมและปรับสมดุลของหนังศีรษะอีกด้วยครับ ยังไม่หมดครับ รับไปเลยครับกับสมุด BEQ Group ครับที่มีความพรีเมียมเป็นพิเศษ และสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขออวยพรให้กับ BEQ Group ไม่หยุดพัฒนามุ่งมั่นก้าวหน้าที่จะดูแลทุกๆคนต่อไปครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 18 กับ BEQ Group ไปด้วยกันนะครับ